สวัสดีครับกลับมาเหมือนเดิมครับจบภารกิจจากการออกกำลังกายแล้วเราก็มา แนะนำสินค้าให้กับทุกคนได้ดูนะครับว่าวันนี้มีอะไรวันนี้ เรามีนี่ เขาเรียก เขาลืออ่าเขาลือเนี่ยทำมาจากเหล็ก ข้ออ้อยแล้วก็ตีขึ้นรูป นะครับอ่ะบังหน้ากันไปเลย อ่าเขาลือเปิดคมให้เรียบร้อย โฟกัสหรือเปล่าไม่โฟกัสไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปสาธิตแล้วก็จะไป ชั่งน้ำหนักว่า เขาลือเนี่ยความยาวเท่าไหร่ หน้ากว้างของใบเนี่ยเท่าไหร่เพื่อเป็นการตัดสินใจสำหรับลูกค้าว่าอชอบ สำหรับนำไว้ใช้งานหรือเปล่านะครับเขาลือเนี่ยเดี๋ยวเราไปชั่งให้ดู แล้วก็ไปวัดขนาดให้ดู มาครับเรามาดูขนาดของเขาลือกันนะครับว่าขนาดเขาลือเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่ มีสัดส่วนเท่าไหร่นะครับเขาลือ ความยาวทั้งหมด สิบเจ็ดนิ้วนะครับ เห็นไหมเอ่ย ความยาวทั้งหมดสิบเจ็ด มาดูขนาดนะครับความกว้าง หน้ากว้างของใบมีดมันสองนิ้ว ครับ เรามา ชั่งน้ำหนักให้ดูดูกันนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ เขาลือของเรา อยู่ที่ครึ่งกิโลเราจะไปสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูของเขาลือว่าเขาลือ ใช้ทำอะไรได้บ้าง ไปครับ ดูการทำงานของเขาลือกันนะครับเขาลือเนี่ยก็ใช้เหมือนคล้ายๆเสียมนะครับ ใช้แซะหญ้าตัดหญ้านะครับ เพราะอ่ามันจะคมหน่อยเพราะว่าเราเปิดคมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นะครับก็จะแซะหญ้าได้ กอเล็กๆเนี่ยก็แซะไป อ่าก็จะง่ายขึ้นมาก สำหรับที่ชอบนั่งหรือ จะถ้าถนัดแบบมีเก้าอี้นั่งก็ นั่งได้นะครับ นี่ครับง่ายมาก ง่ายมากเพียงแค่คุณ กดมันลงไปเบาๆก็พอ หรือทำอย่างนี้ก็ได้อ่านะครับ นี่ครับเขาลือ เราเปิดคมให้มันเป็นคมสองด้าน นะครับ ดูวิธีการถอนหญ้าไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการย้ายต้นกล้า ที่ สมมุติว่าเราอยากจะเอาไปปลูกที่ที่อื่นในหรือในถุง เพาะเนี่ย เราก็ สามารถเอาตัวเนี้ย ขุดแล้วก็ย้ายได้นะครับ เรามาดูวิธีการย้ายต้นกล้ากันนะครับโดยการใช้เขาลือเนี่ยทำยังไงเขาลือเนี่ยลักษณะมันก็เหมือนเสียม แต่ว่าเป็นเสียมขนาดเล็ก เรามาดูกัน อันนี้เป็นต้นมะขาม แล้วก็ เอาแหวกออกไปก่อน เพราะรากมันเยอะเราก็ แทงลงไป เราเพื่อเราที่จะ เตรียมไปปลูกในถุงเพาะ นะครับเสียง ตัดหญ้าตัดโทษครับเสียงมันตัดราก ของต้นอันอื่น ค่อยๆทำมันลงไป ก็ เอาไปรอบๆแต่จริงๆอ่ะ เขาลือเนี่ยเอาไปใช้เก็บเห็ดก็ได้นะครับเห็ดอะไรนะเห็ดโคน เห็ดโคนเห็ดเพาะ ได้หมด นี่เราก็ได้ ต้น มาแล้วนะครับ เตรียมเอาไปใส่ถุงเพาะปลูก แต่นี้เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมาย้าย เดี๋ยวมาย้ายไปใส่ถุง ครับนี่ครับทั้งหมดการทำงานของเขาลือถ้าสนใจ ก็โทรเข้ามาเลยครับ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เก้า เก้า สี่ สอง หรือ ส่งข้อความเข้ามาในเพจ Facebook ได้ครับว่าเขาลือ ราคาเท่าไหร่สนใจ เขาลือ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งฝากติดตามใน YouTube ครับ จะมีการแนะนำสินค้า ของขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป ขอบคุณทุกคนมากครับ